สวัสดีครับเพื่อนชาว Facebook และ YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถใหญ่ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ เป็นรถตักครับ ตัวนี้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ทั้งยางหน้าทั้งยางหลังใหม่หมดเลยนะ สภาพสวยๆอย่างนี้ก็เอาไป หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ บุ้งกี๋อย่างใหญ่เลยนะครับนี่ครับ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคันนี้ครับยังต่อรองได้ส่งฟรีให้ อ่าทั่วไทยเลยครับคันนี้ครับ มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทนะ สวยๆเลย หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้เบอร์โทรก็เบอร์เดิมครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ครับที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันครับ สตาร์ทแล้วลองขับดูครับ สตาร์ทแล้วลองยกระบบดูนะ ขับติดง่ายครับ บุ้งกี๋ของคูโบต้าครับ รถตัก เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ครับคันนี้ครับ ไปเลยเดินหน้าไปครับ ใหญ่ๆอย่างนี้ครับท่านใดชอบก็ โทรมาคุยกันได้ครับผมอำพร พาเจริญยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรครับกินข้าวปลาก่อนเขากลับบ้านนะ โอเคครับ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับคันนี้ครับ ก็